Good morning and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
As we look to the Word of God today,
วันนี้เมื่อเราได้ดูในถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกัน
we hope that the Holy Spirit will give you wisdom
เราหวังว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เองจะให้สติปัญญากับ คุณ
and so that you can walk in the ways of God
เพื่อคุณเองจะสามารถดำเนินชีวิตตามวิถีทางของพระเจ้าได้
and experience fruitfulness in everything that you do.
แล้วก็จะได้รับประสบการณ์กับการเกิดผลอย่างมากมายในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำ
You know, let the Word of God drive the way we think
ให้ถ้อยคำของพระเจ้าเป็นตัวขับเคลื่อนความคิดของเรา
so that we can walk deeper in the plan of God for our lives.
เพื่อที่ชีวิตของเราเองสามารถจะดำเนินชีวิตให้ก้าวลึกลงไปตามแผนการของพระเจ้าได้
Let's look at a verse of the day
ให้เรามาดูข้อพระคัมภีร์ประจำวันด้วยกัน
in Second Corinthians chapter six, verse one.
ในสองโครินธ์บทที่หกข้อหนึ่ง
It says, "We then, as workers together with him, also plead you not to receive the grace of God in vain."
ในเมื่อเราต่างทำงานร่วมกันกับพระคริสต์แล้วเราจึงขอวิงวอนท่านว่าอย่าสักแต่รับพระคุณของพระเจ้าเท่านั้น
You know, um, it's more clear in the English translation.
ในฉบับภาษาอังกฤษก็จะแปลได้ชัดเจนกว่า
It says, do not receive the grace of God in vain, or do not let the grace of God go to waste.
คืออย่าให้พระคุณของพระเจ้าเนี่ยต้องไร้ประโยชน์หรือว่าสูญไปเปล่าๆในชีวิตของเรา
You know, we have to understand that one of the greatest things that God has given to us
เราต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่อีกอย่างหนึ่งที่พระเจ้าได้ทรงมอบให้กับเรา
is the covenant of grace
ก็คือพันธสัญญาแห่งพระคุณ
through the finished work of Jesus.
โดยผ่านทางการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์
In this covenant of grace
ในพันธสัญญาแห่งพระคุณนี้
are every blessing that God has desired to give us.
ก็มีพระพรทุกอย่างเลยที่พระเจ้าออกแบบไว้หรือว่าตั้งใจอยากจะมอบให้กับเรา
In other words, no blessing of God is outside of the covenant of grace.
ไม่มีพระพรใดของพระเจ้าจะอยู่นอกพันธสัญญาแห่งพระคุณ
You know, grace is God's ultimate answer for our needs.
พระคุณนั้นถือว่าเป็นคำตอบสุดท้ายของพระเจ้าเพื่อที่จะตอบสนองทุกความจำเป็นของเรา
Every cry of the human heart
ทุกเสียงร้องที่อยู่ในหัวใจของมนุษย์
can find its answer in the grace of God.
สามารถจะพบกับคำตอบได้ในพระคุณของพระเจ้า
The salvation that we need,
ความรอดที่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเรา
the freedom we need,
อิสรภาพที่เราต้องการสำหรับชีวิต
the peace and joy we need,
สันติสุขความชื่นชมยินดีที่เราอยากจะมี
the understanding of purpose that we need to have,
ความเข้าใจเกี่ยวกับจุดประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของเราที่เราจำเป็นต้องรู้
victory over the decay of the world,
ชัยชนะเหนือความเสื่อมทรามต่างๆของโลกนี้
and a relationship with God.
และความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า
All these needs
สิ่งจำเป็นต่างๆเหล่านี้ทั้งหมด
are met in the grace of God.
เราจะพบการตอบสนองได้ในพระคุณของพระเจ้าเท่านั้น
In fact, the truth is, if we don't know the grace of God,
ในความเป็นจริงแล้วก็คือถ้าเราไม่รู้จักพระคุณของพระเจ้า
and we don't know the gospel,
เท่ากับเราเองก็ยังไม่รู้จักข่าวประเสริฐ
we don't know the Christian life.
เรายังไม่รู้จักกับชีวิตคริสเตียนที่แท้จริง
And so I want us to understand
ผมเองอยากจะให้ทุกคนได้เข้าใจ
that grace is one of the greatest things God has given to us.
ว่าพระคุณก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่อีกอย่างหนึ่งที่พระเจ้าได้ทรงมอบให้กับเรา
It's through the channel of grace that God has given us all the answers.
เพราะโดยผ่านทางพระคุณของพระเจ้านี่แหละที่เป็นสิ่งพระเจ้าจัดเตรียมทุกคำตอบไว้ให้กับเรา
We cannot experience the love of God apart from the grace of God.
เราไม่สามารถได้รับประสบการณ์กับความรักของพระเจ้าได้นอกพระคุณของพระองค์
Nor can we experience the true Christian life apart from the grace of God.
หรือว่าเราก็ไม่สามารถได้รับประสบการณ์กับชีวิตคริสเตียนที่แท้จริงได้ถ้านอกพระคุณของพระเจ้า
To not know the grace of God
การที่เราไม่ได้รู้จักกับพระคุณของพระเจ้า
would be the greatest loss in our lives.
ก็จะถือว่าเป็นการสูญเสียอย่างยิ่งใหญ่ในชีวิตของ เรา
You know, in the mind of God,
ในความคิดของพระเจ้า
grace is the greatest gift He has given to us.
พระคุณก็ถือว่าเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พระเจ้าได้มอบให้กับเรา
And so Paul here writes to the Corinthian church.
จากในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้เปาโลได้เขียนไปถึงคริสตจักรเมืองโคริ น ธ์
You know, such grace has come to you from God.
บอกว่าพระเจ้าได้ทรงให้พระคุณกับท่านอย่างยิ่งใหญ่
Make sure that you don't let the grace of God go to waste.
ท่านต้องแน่ใจว่าท่านไม่ทำให้พระคุณของพระเจ้าต้องสูญไปโดยเปล่าประโยชน์
You know, as Christians,
ในฐานะของ คริสเตียน
we must study more about the grace of God.
เราจำเป็นจะต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของพระคุณพระเจ้ามาก ขึ้น
We must ask the question,
เราจะต้องตั้งคำถามสำหรับตัวเอง
have we understood the doctrine of grace?
ว่าเรามีความเข้าใจเกี่ยวกับหลักคำสอนในเรื่องพระคุณจริงหรือเปล่า
Do we understand what grace God has done for us through His grace?
เราเข้าใจจริงๆไหมว่าพระเจ้าเนี่ยได้ทำอะไรให้กับเราบ้างโดยผ่านทางพระคุณของพระองค์
Are we experiencing the power of the grace of God in our lives?
แล้วเราเองได้รับประสบการณ์กับพลังของพระคุณพระเจ้าในชีวิตของเราหรือเปล่า
Do we know what it means to live under the grace of God?
แล้วเราเองรู้หรือเปล่าว่าการดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้พระคุณของพระเจ้านั้นเป็นยังไง
Do we understand what grace is all about?
เราเข้าใจจริงๆไหมว่าพระคุณของพระเจ้านั้นมีความหมายยัง ไง
You know, these are very important questions that we must pursue the answers for.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นคำถามที่สำคัญที่เราจำเป็นจะต้องค้นหาคำตอบด้วย
Because the essence of the Christian life
เพราะว่าใจความสำคัญของการดำเนินชีวิตคริสเตียน
is living in the grace of God.
ก็คือการดำเนินชีวิตอยู่ในพระคุณของพระเจ้า
You know, in order for us to come into the covenant of grace,
ในการที่เราจะสามารถเข้ามาทำพันธสัญญากับพระเจ้าโดยผ่านทางพันธสัญญาแห่งพระคุณ นี้
you know, God was even willing to give up His own Son at the cross.
พระเจ้ายินยอมและก็เต็มใจที่จะยอมสละ พระบุตรที่รักองค์เดียวของพระองค์ให้ตายแทนเราบนกางเขน นั้น
So God truly paid a great price to bring His grace into our lives.
นั้นหมายความว่าพระเจ้าเองยินยอมที่จะจ่ายราคาอย่างมหาศาลเพื่อจะนำพระคุณของพระองค์เข้ามาถึงชีวิตของเรา ได้
You know, that's why Paul also writes to the Galatian church.
เปาโลจึงได้เขียนจดหมายไปถึงคริสตจักรในเมืองโคริ นธ์
You know, do not turn away from the gospel of grace.
ว่าอย่าหันหลังจากพระคุณของพระเจ้า
Don't fall from the grace of God.
แล้วก็อย่าหล่นจากพระคุณของพระเจ้า
You know, this warning is actually not from Paul, it is from the Holy Spirit.
คำเตือนตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มาจากเปาโลโดยตรงหรอกนะครับแต่มาจากพระวิญญาณ
And,
บริสุทธิ์
and so we know that it is God's will for us to be always focused on the grace of God.
แล้วเราก็รู้ว่าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าเสมอที่อยากจะให้เราดำเนินชีวิตด้วยการจดจ่อที่พระคุณของพระองค์
And as we grow in the knowledge and experience of grace,
และเมื่อเราเติบโตมีความเข้าใจในเรื่องพระคุณของพระเจ้ามาก ขึ้น
we will walk in the benefits of the new covenant more and more.
ก็จะทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในพันธสัญญาใหม่ได้มากยิ่งขึ้นด้วย
You know, really the spiritual battle is over the doctrine of grace.
สงครามฝ่ายวิญญาณก็อยู่เบื้องหลังการสอนเกี่ยวกับพระคุณของพระเจ้า
It's so easy for Christians to assume that we know everything about grace.
ก็เป็นอะไรที่ง่ายมากที่คริสเตียนอาจจะคิดไปเองเข้าใจไปเองว่าเรารู้จักและเราเข้าใจพระคุณของพระเจ้าแล้ว
Uh, if that is true,
ถ้าเป็นเรื่องจริงแบบที่เราคิด
why would the Bible say, keep growing in grace?
ทำไมพระคัมภีร์ถึงสอนเราว่าให้เราเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องในพระคุณของ พระเจ้า
You know, get let your heart be established in grace.
หรือว่าให้หัวใจของเราได้หยั่งรากลึกลงในพระคุณของพระองค์
So we understand that true Christian growth
เราเข้าใจดีนะครับว่าการเติบโตที่แท้จริงของคริสเตียน
is growth in grace.
ก็คือการเติบโตในพระคุณ
So let's not assume that we know everything we need to know about grace already.
ดังนั้นอย่าคิดไปเองว่าเราเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของพระคุณพระเจ้าในทุกๆอย่างแล้ว
If we do that,
เพราะถ้าเราทำแบบ นั้น
then we hinder ourselves from experiencing the power of this new covenant.
ความคิดแบบนั้นมันก็จะเป็นตัวขัดขวางทำให้เราเองไม่ได้เติบโตในพระคุณของพระเจ้าในพันธสัญญาใหม่ เลย
You know, let's, let's, let us make this our prayer.
อยากจะให้เราเนี่ยตัดสินใจให้เรื่องนี้เป็นคำอธิษฐานของ เรา
The Holy Spirit help us to grow in grace, to understand the grace of God more and more.
ให้เรามีคำอธิษฐานแบบนี้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระองค์ช่วยลูกด้วยที่จะให้ลูกเนี่ยเติบโตแล้วก็มีความเข้าใจในเรื่องพระคุณของพระเจ้ามาก ขึ้น
Because it is really the center of the plan of God.
เพราะตรงนี้ถือว่าเป็นศูนย์กลางของแผนการพระเจ้า
If we look at all the covenants God made in the past,
เพราะถ้าเราดูเกี่ยวกับเรื่องของพันธสัญญาต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงกระทำในอดีตที่ผ่าน มา
it was to bring us to this ultimate final covenant of grace.
เราก็จะเห็นว่าพันธสัญญาต่างๆเหล่านั้นก็จะนำเราให้เข้ามาสู่พันธสัญญาสุดท้ายก็คือพันธสัญญาแห่งพระคุณ
You know, to come into the benefits of what Jesus has done for us.
เพื่อพระเจ้าจะได้นำเรามาเป็นผู้รับผลประโยชน์ในทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเยซูคริสต์ทำให้กับเรา แล้ว
You know, many times because we don't have a full revelation of the grace of God,
หลายๆครั้งเป็นเพราะเราเองอาจจะยังไม่ได้รับการเปิดเผยความจริงในเรื่องพระคุณของพระเจ้าแบบครบถ้วนทุกๆด้าน
you know, many Christians don't know how to connect their life, daily life, to the word of, uh, to the grace of God.
แล้วคริสเตียนหลายๆคนก็ยังไม่รู้ว่าเขาสามารถจะดำเนินชีวิตในแต่ละวันเนี่ยโดยการพึ่งพระคุณของพระเจ้า ได้
In other words, how does the grace of God apply to the way I think?
เขาก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะพระคุณของพระเจ้าเนี่ยจะมาเกี่ยวข้องกันกับแนวความคิดของฉันยังไง
But the truth is this:
แต่ความเป็นจริงเลยก็ คือ
the more you understand and grow in grace,
ยิ่งคุณเข้าใจแล้วก็เติบโตในพระคุณตรงนี้มากขึ้นเท่าไหร่
you'll start to think like God wants you to think.
คุณรู้ไหมว่าคุณจะเริ่มคิดได้อย่างที่พระเจ้าอยากให้คุณคิด
And that's the power of grace to transform your thinking.
เพราะตรงนี้เป็นพลังของพระคุณที่จะช่วยในการเปลี่ยนแปลงความคิดของคุณ
Many Christians don't know
คริสเตียนหลายๆคนเนี่ยไม่รู้
how, how grace is connected to their marriage or to their family life.
ว่าจริงๆแล้วพระคุณสามารถที่จะเกี่ยวข้องกันกับชีวิตสมรสของเขาการดำเนินชีวิตส่วนตัวหรือว่าชีวิตการทำงานของ เขา
And yet when a family, when a marriage is built upon the revelation of grace,
และเมื่อครอบครัวหรือว่าชีวิตสมรสเนี่ยถูกเสริมสร้างขึ้นบนพื้นฐานของ พระคุณ
you know, they will see great blessings in their family life.
เขาก็จะได้เห็นพระพรอย่างยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในชีวิต ครอบครัว
You know, many Christians don't know how to connect grace with their health.
แล้วก็ยังมีคริสเตียนอีกหลายๆคนไม่รู้ว่าพระคุณนั้นจะเกี่ยวข้องกันกับสุขภาพของเขาอย่างไร
But when you grow in grace, you understand
แต่เมื่อคุณเนี่ยเติบโตในพระคุณของพระเจ้ามากขึ้นคุณก็จะ เข้าใจ
that healing and health has been provided to you by the grace of God.
ว่าการหายโรคและการมีสุขภาพที่ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับคุณแล้วในพระคุณของพระองค์
You know, many Christians don't understand how their career or their work is connected to the grace of God.
คริสเตียนหลายๆคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่าชีวิตการทำงานหรือว่าอาชีพที่เขาทำอยู่เนี่ยจะมาเกี่ยวข้องกันกับพระคุณของพระเจ้ายังไง
Yet the wisdom of God, the strength of God has been given to us through the grace of God.
แต่กำลังที่เข้มแข็งและก็สติปัญญาของพระเจ้าเป็นสิ่งที่พระองค์เองได้ทรงมอบให้กับเราแล้วโดยพระคุณของพระองค์
So what I'm trying to show you here is this:
สิ่งที่ผมเองพยายามอยากจะเปิดเผยให้คุณเห็นตรงนี้ก็ คือ
that God designed it in such a way that grace will empower every area of our lives.
พระเจ้าได้ออกแบบเอาไว้แล้วว่าพระคุณของพระเจ้าสามารถจะส่งผลกระทบกับชีวิตของเราได้ทุกๆด้านเลย
Now, if that is true,
เพราะถ้าตรงนี้เป็นความจริง
it means that we need to keep looking to the grace of God.
นั้นหมายความว่าเราจำเป็นจะต้องจดจ่อสายตาความคิดของเราไว้ที่พระคุณของ พระเจ้าเสมอ
We need to keep growing
เราจำเป็นจะต้องเติบโตขึ้น
and don't let the grace of God go to waste in our lives.
และอย่ายอมให้พระคุณของพระเจ้าต้องสูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ในชีวิตของ เรา
In other words, we need to take full advantage of the grace of God.
เราจำเป็นต้องฉวยประโยชน์จากพระคุณของพระเจ้าเอาไว้อย่างเต็มที่เลย
So I want to challenge you.
ผมเองอยากจะท้าทายคุณ
Keep studying about the grace of God.
ให้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องพระคุณพระเจ้าเอาไว้เรื่อยๆ
Listen to messages, read books about the grace of God.
ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือหรือเป็นการฟังคำเทศนาก็ให้คุณเลือกที่จะศึกษาในหัวข้อพระคุณของ พระเจ้า
Because when your heart is established in God's grace,
เพราะเมื่อหัวใจของคุณได้วางรากฐานอย่างมั่นคงในพระคุณของ พระเจ้า
I'm telling you, you'll walk in your spiritual inheritance.
คุณจะได้ดำเนินชีวิตด้วยการเห็นมรดกต่างๆทางฝ่ายวิญญาณของคุณเนี่ยปรากฏขึ้น
Because every inheritance you have in God,
เพราะว่ามรดกทุกอย่างที่คุณมีอยู่ในพระเจ้า นี้
in every area of your life,
ในทุกๆด้านของชีวิต คุณ
is given through the grace of God, no other way.
พระเจ้าให้กับคุณโดยผ่านทางพระคุณของพระองค์ไม่มีทางอื่นแล้ว
Really, grace is the doorway to experience the life God created us to live.
ดังนั้นพระคุณถือว่าเป็นประตูที่จะทำให้เราได้เห็นประสบการณ์กับชีวิตคริสเตียนหรือชีวิตอย่างที่พระเจ้าต้องการจะให้เราดำเนิน
You know, be careful of people who warn you against the teaching of grace.
คุณก็ต้องคอยระวังคนที่เขาคอยเตือนคุณอยู่เสมอว่าเอ้ยระวังการสอนเรื่องพระคุณของพระเจ้านะ
Because the truth is, if you don't receive the teaching of grace,
เพราะความเป็นจริงแล้วก็คือถ้าคุณเองไม่เปิดใจรับคำสอนในเรื่องพระคุณของ พระเจ้า
you'll truly miss out on the power of God's grace.
คุณก็จะพลาดพลังของพระคุณพระเจ้าไป
So don't, don't think that the grace of God or the topic of the grace of God is a side issue in your life.
แล้วก็อย่าคิดว่าเรื่องพระคุณของพระเจ้าเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตของคุณ
Make it the most important revelation you pursue in your life.
แต่อยากจะให้คุณถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆที่คุณจำเป็นจะต้องได้รับการเปิดเผยสำแดงอย่างต่อเนื่องในชีวิตนี้
Because the Bible says,
เพราะพระคัมภีร์เองได้บอกไว้ว่า
when we receive abundance of grace,
เพราะเมื่อเราเองได้รับพระคุณอันไพบูลย์
you know, we will reign in this life.
เราเองจะสามารถเป็นผู้ครอบครองในชีวิต นี้ได้
You know, that when we receive abundance of grace,
และเมื่อเราเองได้รับพระคุณอันไพบูลย์ของ พระเจ้า
we will overcome sin.
ก็จะทำให้เราสามารถเอาชนะความบาปได้
When we receive abundance of grace,
เมื่อเราได้รับพระคุณอันไพบูลย์ของพระเจ้า
we'll experience God's strength in times of weakness.
เราก็จะได้รับหรือว่าได้เห็นประสบการณ์ที่เป็นความเข้มแข็งของพระเจ้าในช่วงเวลาที่เรา อ่อนแอ
So keep growing in the grace of God.
ดังนั้นผมอยากจะหนุนใจให้คุณเติบโตอย่างต่อเนื่องในพระคุณของ พระเจ้า
Don't let it go to waste.
อย่าให้พระคุณนี้ต้องสูญเปล่านะครับ
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกัน
Holy Spirit, we thank you
พระวิญญาณบริสุทธิ์เราขอบคุณพระองค์
that you are the one who brings revelation in our hearts.
ที่พระองค์เป็นผู้ที่นำการเปิดเผยสำแดงเข้ามาสู่จิตใจของเรา
Today we ask you
วันนี้เราทูลขอจากพระองค์
to reveal grace more and more to us.
ขอให้พระองค์เปิดเผยเรื่องพระคุณของพระเจ้ากับเรามากยิ่งขึ้น
And we believe
และเราเชื่อ
that grace is the power that transforms us.
ว่าพระคุณนี้แหละที่จะเป็นพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู เอเมน
amen.
Well, God bless you. Have a wonderful day. We'll see you again tomorrow.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ แล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี และยังไงพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่